สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตีวอสดกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ จะพลาดไหม หรือไม่พลาดครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะเล่นสายโกหมูนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม ผมก็เตรียมหมูมา สามสิบสี่ ตัว พร้อมในแคนอีก หก ตัวนะครับ ซึ่งเมืองที่ผมจะตีก็คือหลังที่ สามสิบสาม นะครับ มาดูกัน สามสิบสาม แบบเมืองเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห มันวางงี้มีช่องผม ผมจะล่อแคนตรงนี้ครับ เอาเลย บุก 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 ผมเล่นยาฮิวสี่ขวดเลย เอา ระเบิดถาดครับ ไม่เป็นไร ผมก็ปล่อยธนูตรงนี้ตัวหนึ่งหน่อย อ่า เฮ้ย กระดูกมา กระดูกมา กระดูกวิ่งมาแล้วครับ ดูสิ มันจะเอาไงกับเรา ผมก็ปล่อยบาบาเพื่อแทงแล้วก็ปล่อยแม่มดซะ เล่นมันเลย ปล่อยพ่อมดตามหลังครับ ลงยาพิษที่มังกรครับ ใส่บอลลูนด้วย บอลลูนได้ตายไวๆ บอลลูนจะมันจะช่วยลดความเร็วของบอลลูนด้วยครับ ผมก็ทำการปล่อยหมู ปล่อยคิงตรงนี้ครับ ปล่อยหมูตรงนี้ ใช้พลังคิง ปล่อยหมูตรงนี้อีกครับ เพิ่มเติม เฮ้ย ยาฮิวตรงนี้หน่อยครับ เจอเดี๋ยวเจอระเบิดถ่านแล้วเงิบเลย นั่นไง ว่าแล้วครับ ต้องมีระเบิดถาดแน่ๆแถวนี้ ผมก็ลงยาฮิวอีกขวดครับ โอ้โห มันแรงมากระเบิดถาด แรงจริงๆ ไหวไหมไหวไหม หมูเข้ายาฮิวซะ เข้ายาฮิวแล้วครับ หมูเข้ายาฮิวก็คุมง่ายขึ้น โอเค ก็ลงยาฮิวขวดที่สองครับ ผมก็เอาพ่อมดเก็บกวาดตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ธนูตรงนี้ด้วยครับ เก็บกวาดหน่อย เหลือยาฮิวกลับบ้านขวดหนึ่งครับ โอ้โห เยี่ยมเลยไปเลย เหลือเหลือยาฮิวกลับบ้านครับ น่าจะสามดาวนะครับ ไม้นี้ สบายมาก เมืองไกลๆครับ ป้อมไม่ค่อยโหด ก็ตันนะครับ ป้อมนี่ แต่ว่าเขาวางเมืองเมืองแบบไม่ค่อยโหดครับ วางเมืองไม่กันหมู ก็มีบอมคู่อยู่นะ แต่ว่าหลบหลีกง่ายไปนะครับ ก็หมูหมูมากครับ ไม้นี้ หมูก็กระโดดเข้าไปตีบ้านเลย คุทุบทุบทุบอ่า เยี่ยมครับ อือหือ แม่มดเหลือตรงตัวหนึ่งทางนี้ครับ แต่แต่ก็ดูเหมือนไม่ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว ก็สามดาวสบายครับ ไม้นี้ หมูเหลือเยอะ ยาฮิวเหลือหนึ่งขวด โอเค อ่า สามดาวครับ สบายเลย มีคิงตัวเดียวก็ไม่กลัวครับ โบนัสก็อย่างเยอะ อ่า <laughs> ไม่มีควีนก็สามดาวไหวครับ ก็ แต่ถ้านี่แบบ แบบไม่มีไม่มีควีนนะครับ แต่ว่าแบบเมืองมันง่าย คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ ใครอยากให้ลงอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าอยากถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็ Subscribe นะครับ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ